จงมีสติเมื่อเจอกับมรสุมชีวิต จงใช้ความคิดเมื่อเจอกับปัญหา จงเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดด้วยปัญญา และจงจำไว้ว่า ทุกปัญหาอย่าใช้อารมณ์
เพื่อที่คุณจะได้ตื่นขึ้นมาเองว่า เอ้ย ตัวฉันต้องการอะไร ตัวฉันต้องการอะไรนะตอนนี้ ถ้าคุณบอกว่าต้องการให้ครอบครัวมีความสุข และสิ่งที่คุณทำอย่างเงี้ย แล้วพอคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณหมดแรง แล้วคุณกลับไปบ้าน แล้วคุณก็บอกว่าอยากให้ครอบครัวมีความสุข แล้วถ้าผมบอกว่าถ้าครอบครัวบอกว่าเขาอยากเห็นตัวคุณมีความสุขล่ะ คุณรู้สึกยังไง ไม่มีพ่อแม่ที่ไหน ไม่มีลูกที่ไหนอยากให้ คุณลำบากหรอกครับ ถ้าคุณไม่มีความสุขก่อน คุณก็ให้เขาไม่ได้ ถ้าคุณเป็นตัวอย่างของความเครียดที่ทำงาน คนในครอบครัวหรือลูกของคุณก็เห็นตัวอย่างนั้นอยู่แล้ว ประเด็นก็คือ ปฏิฐานที่ยิ่งใหญ่กว่างานของคุณคืออะไร อย่าเพิ่งบอกนะว่าเพื่อครอบครัว พอผมพูดแบบนี้มันจะวิ่งไปครอบครัวทันที จิตคุณวิ่งไปทันที แต่ถ้าผมบอกว่ายิ่งใหญ่กว่างานของคุณ เท่ากับว่าคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อน ผมพูดเสมอว่าคุณอย่าพยายามไปให้อะไร กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณอยากเสียสละ หรือคนที่คุณอยากให้ อย่า จนกว่าคุณจะให้ตัวเองเต็มอิ่มก่อน โอเคไหม นี่คือกฎของผมนะครับ เหมือนกฎของการจ่าย ที่ผมบอก บางคนไม่พร้อมให้ช่วย นั่นแหละครับ กฎของการจ่าย ถ้าไม่จ่ายก็ไม่จำเป็นต้องช่วย จ่ายคืออะไร ถาม เมื่อกี้คุณละอองฟองถาม จ่ายคืออะไร ความเพียร เพียรที่จะอยากรู้ เพียรที่จะพยายามรู้ เพียรที่จะมานั่งฟัง มีนะครับ คนที่รู้จัก ไม่ได้อาจจะผมไม่รู้จักเขาหรอก เขารู้จักผม วันดีคืนดีมากดไลค์เพจแล้วถามว่า ผมไลฟ์โค้ชเรื่องอะไรครับ คุณคิดว่าผมควรจะตอบว่าอะไร เขาไม่ได้ดูเลยเหรอ แล้วผมต้องตอบว่าอะไรอ่ะ มันบ่งบอกว่าอะไรอ่ะ บางทีหมอดูหรือคนที่ดูดวงแม่นเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรด้วยซ้ำ มันเผยออกมาเอง ประเด็นก็คือถามซิว่าถ้าเราบอกว่าเราข้ามตรงนี้ไปไม่ได้ เราเห็นหน้าเขาเนี่ย เราข้ามไปไม่ได้ แต่เรา ภายในของเราเนี่ย ที่เราควบคุมได้ณตอนนี้เนี่ย ไม่ได้ควบคุมว่าจะไม่ยุ่งไม่สนใจเขานะ อย่าไปสนใจเขา อย่าไปสนใจพวกมารผจญ คุณทำไม่ได้หรอกครับ ที่ผมบอกให้สนใจภายในของคุณเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะ ลึกลงไปอีก ลึกลงไปอีกว่า คุณมีปฏิฐานอะไรที่ยิ่งใหญ่ กว่างานของคุณ ซึ่งควรจะเป็นปฏิฐานเกี่ยวกับตัวของคุณเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะอะไรครับ พัฒนาแบบเป็นขั้นบันได นะ ผมบอกนักเรียนเสมอนะครับว่าอยากทำอะไรทำเลย เดี๋ยวรู้เอง แต่ผมจะเตือนนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ต้องเจอนะ โอเคไหม นี่คือประเด็นที่ผมบอก แล้วก็เจอ แล้วก็เจอจริงๆ เพราะว่าอะไร ทุกอย่างมันเป็นขั้นบันไดที่ผมเคยเจอ เคยเจอ เคยเจอ แล้วผมรู้ว่าคุณเดินมาทางสายแบบนี้ มันเจออยู่แล้ว แล้วดีด้วยยิ่งคุณเจอ เพราะคุณรู้ได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้คุณอาจจะเจอตรงนี้แล้วคุณก็ติดละ พอทำงานไปติด แต่ผมกำลังชี้ทางให้คุณไปที่สูงกว่านี้ แต่มันไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่พร้อม ที่จะให้ช่วย เหมือนบางคนฟัง มันพูดดีนะ แต่ไม่เคยทำเลย ผมถึงถามไงว่า ไลฟ์สไตล์ของคุณคืออะไร ไลฟ์สไตล์ของคุณคืออะไร อย่าเพิ่งคิดว่าจะแก้ยังไง แต่ให้ถามตัวคุณเองว่าจุดตรงนี้ไลฟ์สไตล์ของคุณหรือจุดไปสูงกว่านี้คืออะไร พอคุณได้จุดตรงนี้มาเมื่อไหร่นะ ตรงนี้ไม่มีความหมายกับคุณเลย คุณจะไปทำงานด้วยแบบ เพราะฉันรู้ว่าเป้าหมายของฉันเพื่อตัวฉันตรงนี้ ผมใช้คำว่าเพื่อตัวคุณนะ งานควรทำครับ ยิ่งทำยิ่งเก่ง ผมต้องยอมรับนะ ผมเป็นคนที่ทำงานหนักมากก่อนหน้านี้ เพราะ ผมทำงานเพื่อตัวเอง ความรู้ทั้งหมดเลยเพื่อตัวผมเอง อย่างคอมพิวเตอร์ผมทำงานเกี่ยวกับคอมนะ ผมมั่นใจว่าจนทุกวันนี้ ผมยังเก่งคอมอยู่อะ เพราะผมเนี่ยทำมันแบบจนชำนาญมากอะ แค่เห็นอาการก็รู้ว่าเป็นอะไรอะ ผมกล้าพูดนะครับ มันเป็น skill ติดตัว เพราะผมตั้งใจทำงาน เพื่อตัวผมเองก่อนเลย แล้วคุณรู้ไหมว่าผมไม่เคยเจอ ไม่ใช่ไม่เคยสิ ตอนช่วงทำงานแรกๆเจอนะ แต่หลังจากที่ผมมีปฏิฐานตรงนี้ว่าเพื่อตัวผมเองล้วนๆเลยทุกเช้าที่ผมตื่นมาเพื่อไลฟ์สไตล์ของผมที่จะเป็นอะไร เจ้าของกิจการณ step แรกไง ไม่ต้องไปหวังสูงนะ เอา step แรกผม ออกจากงานเจ้าของก่อนเป็นเจ้าของก่อน ไม่รู้หรอกเจ้าของ ตอนนั้นยังไม่รู้เจ้าของอะไรด้วย แต่ผมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้มันเข้าตัวผมให้ได้ ผมหาความรู้เพิ่ม ผมมองข้ามทุกอย่าง มองข้ามทุกช็อต ผมนอนวันละ 4 ชั่วโมง ที่เหลือทำงานครับ ผมมองข้ามหมดเลยนะ จนผมบอกนักเรียนยุคแบบที่เรียนผมตอนนี้ว่าถ้าคุณกำลังเหนื่อยผิดทาง เพราะผมเคยเหนื่อยแล้ว ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ทำงานหนักไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แสดงว่าคุณไม่ใช้กฎแรงดึงดูดถ้าคุณยังต้องเหนื่อยแสดงว่าคุณมันไม่ใช่ละ ถ้าพระพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญเพียรหนักผอมแห้งผมพูดเสมอแสดงไม่ใช่วิธีบรรลุแล้ว ถ้าวันนี้คุณไปทำงานแล้วคุณยังหน้าบึ้งไม่อยากทำแสดงว่ามันไม่ใช่ทางของคุณแล้ว ปล่อยให้คนอื่นที่เขามีความสุขได้ทำ จริงไหมครับ เอาแล้วฉันจะหนีออกมายังไงอะ ก่อนจะหนีออกมาก่อนจะไปทำอย่างอื่น ตั้งปฏิฐานที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองให้ได้ก่อน ถามก่อนว่าไลฟ์สไตล์ที่ต้องการจริงๆเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะวันแรกนักเรียนที่ลงคอร์ส15วันกับผม ผมบอกอย่างนี้เลยนะ ว่า ตื่นนอนมาคุณอยากตื่นนอนมาเนี่ยแล้วเจอใครนอนข้างๆเห็นไหมไลฟ์สไตล์ละเอียดขนาดนี้เลยนะ ตื่นนอนมาอยากตื่นนอนมาเจอใครข้างๆถ้าใครยังไม่มีแฟน บุรุษหรือสตรีแบบไหนหรือผู้หญิงแบบไหนที่คุณอยากเจอที่นอนข้างๆคุณลองจินตนาการดูสิ ว่า เอาสิ่งที่ไลฟ์สไตล์ฉันต้องการ การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิต คุณรู้ไหมว่าตอนช่วงที่ผมยังเป็นลูกน้องเขาไม่ใช่สิ ใช่ยังเป็นลูกน้องเขาแต่เปลี่ยนงานแล้วนะตอนนั้นเป็นเลิกเป็นผู้จัดการละ แล้วก็เรียนไปด้วยนะครับ ผม ปฏิฐานของผมคือ ได้จิบกาแฟอยู่หน้าบ้าน มีลมพัดเย็นๆไม่ต้องเร่งรีบ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆแค่นั้นเองอ่ะ ผมรู้สึกว่าชีวิตแม่ง slow life มีความสุขณช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่ามันมีความสุข แล้วคุณรู้ไหม มันก็เป็นแบบนั้น ไม่ต้องเร่งรีบ ได้ออกมาหน้าบ้านทุกเช้ามีลมทุกเช้า หยิบแก้วกาแฟขึ้นมานั่งโต๊ะน้ำชาหน้าบ้านแล้วก็ชิมจิบจิบ แล้วก็ได้หายใจเข้าลึกๆลองดูสิ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดทุกคนต้องการหมดแหละ เพราะ ผมก็ไม่ต่างจากคุณแล้วทำไมผมถึงรู้ว่าทำไมต้องการเหมือนกันเลยเหมือนตอนไปเหมือนที่ผมบอกใครอยากเที่ยวอยาก ก็ผมอยากมาก่อนน่ะ จริงไหม แล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ แต่ไม่ใช่ใช้ชีวิตทุกวันนี้นะ เราใช้ชีวิตหรือไปเที่ยว ผมยกมือเลยผมเป็นนะครับเมื่อก่อนนะ เพื่อ โพสต์ Facebook เพื่อรู้สึกความสุขของเราเนี่ยเพื่อแบบ ก็ได้เที่ยวมากกว่าคนที่ทำงานมากทั่วไปหรือมีความสุขมากกว่าคนที่ทำงานเฮ้ย นั่นไม่ใช่ความสุขของเราละ มีความสุขมากกว่าเขาก็ดีแล้วใช้ชีวิตมากกว่าเขาก็ดีแล้วเป็นอย่างนั้นไป แต่ผมกำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดเรื่องแบบนั้นเลย ตัวเองตอนนี้เอาตัวเองตอนนี้ ไลฟ์สไตล์ที่ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยจะเอาอะไร จะเอาอะไรกันแน่เนี่ยตื่นมาเนี่ยถ้าบอกว่าไม่ชอบแบบนั้นไม่ชอบแบบนี้เฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วจะเอาอะไรล่ะลองบอกตัวเองก่อนสิ อ๋อ จะชนะไอ้คนนี้นี่เหรอแค่นี้เองเหรอปฏิทานของคุณ อยากให้เจ้านายชมนี่เหรอปฏิทานของคุณลองคุยกับตัวเองดูสิ แต่ไม่ใช่คุยเปล่าๆนะเขียนมันลงไป ลองดู แล้วคุณจะเริ่มสนุก ถ้าคุณไม่สามารถดึงมันออกมาได้ แสดงว่ามีอะไรติดขัดกับคุณเยอะมากภายในคุณโดนทับถมเยอะมากคุณเลยดึงมันออกมาไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร เพราะคุณติดเยอะมากเลยว่าเนี่ยคนนู้นก็บอกว่าอย่าเกินหน้าเกินตานะมันจะดูไม่ดีมันจะอย่างนั้นเฮ้ย มันไม่ใช่ละเห็นไหมมันจะมีคำอะไรที่ติดเยอะแยะมากมันจะมีลายหนึ่งที่ผมบอกว่าต้องเอาออกมันติดเข้าไปในจิตใต้สำนึก วิธีเอาออกคือไปหา